ทำได้แค่นั้น พี่น้องครับ 1 2 3 4 5 6 7 อันนี้7ตัวเดี๋ยวท่านได้ชมเต็มครับยังมีพื้นที่นะ เมื่อวานโอ้ใจมัน ผมบอกว่ามันใจมัน เป็นเรื่องอะไรเช้าเรื่องอะไร เดี๋ยวท่านจะได้ดูนะครับ ไหนน้องๆ เราต้องตั้งใจต้องดูว่าลายด้วยต้องดูกล้ามด้วยต้องดู ด้วย อาที่ปัจจัย landing พอแล้วใช่ไหมเธอซ้อมแล้วจอดตรงนี้จอดเลย เธอซ้อมแล้วเธอไปแล้ว ขอจบสัญญา
แต่ว่ารอด
เราจะเห็นว่า เดี๋ยวเราจะให้ดูโชว์ตัวแรก ประเทศมาเลเซีย ตัวแรก นะครับ Teacher แรกก่อนนี่ดูมือสาม แล้วอีก3ตัวนี่เราไว้ซ้อมโอ้ยซ้อมยัง นี่ฮะ นี่ครับไม่ธรรมดาผมบอกแล้ว นี่ บุ๊บบุ๊บบุ๊บ นี่ครับ ท่านผู้ชมดูเวลาเขาบินสวนกันอีกสักครู่นะ โอ้โห ดูเลี้ยวดูเลี้ยวดูองศาเลี้ยวท่านผู้ชม เดี๋ยวจะมันกว่านี้ผมบอกไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะแข่งจริงท่านผู้ชม นะ ถือว่าโชว์ด้วยซ้อมด้วยท่านผู้ชมดู นี่เขาบินไล่กันเหมือน F-16 เลย พี่พงษ์ดูผมพี่เครื่องเสียงดูผม นั่นดินะนี่ดูครับท่านผู้ชมครับดูครับ ท่านดูครับ นะครับ ดูครับท่านดูนะ โอ้โห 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 สี่ตัวด้วยกันท่านผู้ชมนี่พลิกท่าเดียวกันนะ ดูจังหวะให้ดีนะท่านผู้ชมครับ อันนี้แค่ซ้อมจริงนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเวลาเขาแข่งขันจะมัน ดีฮะดีฮะ ดึง ดึง นี่ครับ เราจะเลี้ยวพร้อมกันท่านผู้ชมดูนะท่านผู้ชมดูนะเขาจะเลี้ยวพร้อมกัน มา ลงแล้วหนึ่งครับลงแล้วสอง ลงแล้วสามลงแล้วสี่ครับเป๋ ท่านผู้ชมครับขอเสียงปรบมือดังๆ อันนี้แค่ซ้อมเพื่อที่จะแข่งขันอีกสักครู่ <laughs> นี่ซ้อมแค่เพื่อแข่งขันอีกสักครู่นะครับเดี๋ยวย้ายว่าวไปทางซ้ายทั้งหมด เดี๋ยวยังมีอีกรอบมาดูไกลที่นะครับ ยังมีอีกรอบ รอบแข่งขันเป็น6ตัวเลยนะครับมาเลเซีย3ไทย3เดี๋ยวดู นะครับสักครู่เดียวนะครับสักครู่เดียวนะครับ ท่านผู้เกียรติที่เคารพครับ นะ ทีนี้ เราจะดูโชว์จริงแล้ว นะครับ เดี๋ยวเราดูโชว์จริงนะ นะ เมื่อกี้ นะครับ โชว์แบบการแข่งขันแล้วเป็นการซ้อมในตัวระหว่างนะครับ ประเทศไทยและประเทศมาเลเซีย เดี๋ยวเรามาดู M2 มันมีหางมันเลี้ยวซ้ายซ้ายซ้ายขวาขวาขวาหมุนควงสว่านได้สวยงามหมุนได้โดยเชือกไม่พันกันนะท่านผู้ชมนะ ท่านผู้ชมพร้อมที่จะดูท่านเซฟไปที่มือถืออยู่ แล้วเดี๋ยวมาดูโชว์ยิ่งใหญ่หลังจากนี้ผมสงขลามีไหมจ้า นะ ทีก็บอกว่าอย่าจับอย่าจับ ดึงอยู่นั่น นะนี่ทีนี้ขอให้ชักจริงแล้วมีเปล่า มีไหม มาที่ผมนี่ยกมือแล้วเดินมาที่ผมมายืนนี่เลย มายืนตรงนี้เลยเด็กไม่ต้อง ดูพ่อดูคนใหญ่ เด็กไม่ต้อง เด็กไม่ต้อง เด็กเล็กเยอะให้พ่อ เล่นเลย พ่อดีไหมครับดีไหมครับ พี่น้องชาวสงขลา พี่น้อง อามันได้แรงอกขนาด ดีว่าโยกกับเรากันและน้ำลายย้อยอยู่ พวกเราตั้งใจที่จะทำงานให้ดีแล้วโชว์ให้ดีท่านจะต้องตอบสนองความคิดของพวกเราว่าพวกเราจะโชว์ยังไงดีที่ท่าน หนึ่ง สายตาที่คอยดูพวกเราอยู่ท่านจะต้องส่งเสียงดังเพื่อจะใจไปขอบดูโชว์ ท่านพร้อมไหมครับ พี่น้องชาวสงขลา พี่น้อง ดูโชว์ครับ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ ดันเสียงมาเลยครับดันเสียงมาเลย โอ้โห3 นาทีเท่านั้นท่านผู้ชม โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห ลงมาแล้วหนึ่งครับแรงด้านขวาครับเอาขอเสียงปรบมือดังๆท่านผู้ชม ได้ยินถึงตีหน้า ได้ยินถึงผู้บริหารทุกที่ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องจัดการ เขาท่านไม่ตีหน้าจนท่านเงียบตีหน้าไปหนึ่ง เฮ้ ท่านบอกว่าสงขลาเลยเฮ้ เฮ้ ลุย ดังนั้นเดี๋ยวท่านได้ดูได้ชมนะครับ แล้วอีกอย่าง เราจะขึ้นว่าวตัวใหญ่ที่สุดเส้นผ่าศูนย์กลาง15 เมตรเรายังไม่ได้อาสาสมัครจากสงขลาเลย มีไหมชายชะกัน ยกมือมาเลย ขอผู้กล้ามา ที่อยากจะชักว่าวกับเรา ว่าวตัวใหญ่เลยไม่ใหญ่ไม่พามาที่นี่เสียชื่อ มีไหม สงขลามีไหมสงขลา มีไหม มีมาที่ผม มีมาที่ผม มา ไม่มีคนจะชักว่าว มาไหมมีไหมมีไหม ว่าวตัวใหญ่เลยนะมัน ไอรอนแมน อย่าเข้าไป แม่หายใช่ไหม แม่อยู่ไหนชี้หน่อยแม่อยู่ไหนไอรอนแมนชี้หน่อยไปหาแม่ก่อนไปหาแม่ก่อนเดี๋ยวยุ้ยไม่เข้าไปหาแม่ก่อนครับ ไปหาแม่ก่อนเดินไปหาแม่ก่อน 1 2 3 4นั่นแหละเดินไปหาแม่ก่อนแม่อยู่ไหน
เอาละ โอ้โหน้องๆอย่าเพิ่งเข้ามานะในสนามครับอันตรายมากท่านดูให้ดีท่านดูให้ดีนะ เอาแล้ว นะ ท่านผู้ชมที่เคารพจับตาดูให้ดี นี่เรียกว่าเป็นการ battle ระหว่าง มาเลเซียนะครับ เพราะงั้นเนี่ย